กลัวเหรอลูก
ก็กลัวนิดหนึ่งนะก็กลัวนิดหนึ่งนะ
อุ้ยกลับเถอะกลับเถอะไปเถอะพี่
ไม่ไม่แน่นะอาจจะเข้ารูเดียวกันก็ได้
ไม่หรอ
โอ้ย
โอ้ที่ยักษ์เป็นยังไงบ้าง
โอ้ย
พลังมาเป็นที่ยักษ์พลังมาเป็นตื่นขึ้นมาก่อนที่ยักษ์ที่ยักษ์อย่ายิงอย่ายิง
พี่ ปล่อยเขา
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่ยักษ์เอ้ยวันนี้ที่ขมรจะชวนไปทำกิจกรรมพิเศษ
สวัสดีครับ เฮ้ย กิจกรรมอะไร
คิดดูซิว่ากิจกรรมพิเศษมันมีอะไรได้บ้าง
มีได้หลากหลายมากเลย กว้างมาก
เอาดอเอาดอ
ไป เล่นเซิร์ฟเล่นเซิร์ฟ
จะขับจากกรุงเทพเนี่ยไปเล่นเซิร์ฟเลยเหรอเอางี้เดี๋ยวเราจะไปย่านแบบแถวๆปทุมธานีไม่น่าเชื่อว่าปทุมธานีจะมีกิจกรรมที่น่าตื่นเต้น
มีอะไรมีอะไร
ยังไม่รู้เลยเดี๋ยว search เอา
โอเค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 ระหว่างทางใช่ไหมปทุมธานีมันมีอะไร
ไม่รู้สิแต่ว่าที่ยักษ์เรามาแบบเล่นเกมแบบไหนๆก็พูดจังหวัดขึ้นมาแล้วเอาคำขวัญจังหวัดดีกว่า
ได้ คำอะไรนะคำอะไรนะ
คำขวัญ
คำขวัญ
ยังงงอยู่ว่าคำขวัญแปลว่าอะไร
ภาษาอังกฤษก็นึกไม่ออกเลยเป็นคำอะไรสโลแกนเหรอได้ไหมใช้คำว่าสโลแกนได้ป่ะ
อ่าเหมือนแบบจุดจุดเด่นของของจังหวัด
สโลแกน จังหวัด
อ่า
เอาไหม
โอเค
เอามาคนละหนึ่งจังหวัดพอ
โอเค
ทะเลงาม
ทะเลงาม
ข้าวหลามอร่อยอ้อยหวานจักสานดีประเพณีวิ่งควายง่ายมาก
มีวิ่งควายด้วย
รู้จักไหมประเพณีวิ่งควายคืออะไร
ขี่ควายแล้วก็วิ่งกันใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า
ง่ายมากอยู่ใกล้ด้วย
ขอเดาๆแล้วกัน
ถ้าตอบแล้วคือถือว่าเป็นคำตอบเลยนะ
คำตอบเลยนะ
อ่ะ
เดาดูนะ
อ่ะ
ชลบุรีชลบุรี
มั่นใจเปล่าเขาควายมาเลย
ใช่ป่ะ เขาควาย
เขาควายมาเลย
เพิ่งไปซื้อนี่มาซื้อข้าวหลามมาขับผ่านแล้วก็ซื้อข้าวหลาม
ง่ายเลยอ่ะถูก
ใช่ไหมอ่า
โอเค
โอเคหนึ่งศูนย์มาพร้อมนะ
นำก่อนหนึ่งศูนย์ พร้อมพร้อมไม่มองเดี๋ยวเห็น
เมืองผลไม้น้ำตกสีเหลืองน้ำตกสีเหลือง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำตกสีเหลืองที่ไหนวะ
มีน้ำตกสีเหลือง
ไม่เคยได้ยินเลย
พริกไทยพันธุ์ดีเสือจันทบูรณ์
ต่อสิเดี๋ยวเดี๋ยว
สมบูรณ์ธรรมชาติ
คือที่อ่านไม่ต่อเนื่องน่าจะอ่านยาก
อ่านช้า
จบยัง
อ่ะจบแล้วจบแล้ว
อะไรวะหนุ่ยอะไร
ระยองผลไม้
เฮ้ยทุเรียน
ทุเรียนนะ
ทุเรียนระยอง
ทุเรียนระยอง
อะระยอง
แน่ใจ
ระยองเชื่อหน่อย
คำตอบสุดท้าย
น้ำตกสีเหลือง
น้ำตกสีเหลืองอะ
น้ำตกสีเหลืองจันทบุรีจันทบุรี
เสือจันทบูรณ์
ใช่
แต่มันน้ำตกสีเหลืองยังไง
เดี๋ยวนะแป๊บนึงขออ่านหน่อย น้ำตกลือเรื่องน้ำตกลือเรื่อง
เมืองผลไม้น้ำตกสีเหลืองน้ำตกสีเหลือง
ลือเรื่องอันนี้อ่านว่าลือเรื่องเอา
คือเรื่อง สีเหลือง
แล้วเขามาก่อนเมืองผลไม้เนี่ยเมื่อกี้อ่านเมืองผลไม้ก่อนอัญมณีมากเหลือหายไปไหนอะอ่านข้าม ไม่งี้ก็แพ้ดิแต่จันทร์สวนผลไม้เยอะนะผลไม้อร่อยเยอะด้วย
จันทบุรีเนี่ยมีผลไม้ที่อยู่ชอบด้วยรู้ไหม
อันไหนส้ม
ส้มมะปี
เฮ้ยยูรู้ได้ไงอะ
เฮ้ยเห็นพูดถึงตลอดเลย
โตออสเตรเลียจริงปะเนี่ยส้มมาปีเชื่อไหมบางคนเขายังไม่คุ้นเลยอยู่โตต่างประเทศจริงปะเนี่ย
ก็ก็เคยได้ยินพูดไง
อ๋อจำได้ว่าที่ยมชอบคือส้มมาปีดอะคนบางคนไม่คุ้นเพราะว่าปีหนึ่งอะมันจะมีแค่แบบช่วงเดียวมีครั้งเดียวเลย
จำได้จำได้ มันหายากด้วย
หายากหอมอร่อยอันนี้ชอบมากนี่จำได้ไงอะ
จำได้
สะกดซิส้มมาปีดสะกดซิลูก
S O M S O M
ไม่ใช่ S O M ลูก
ปีดปีด ปีปีปีก็ต้องเป็นเลขเจ็ดดิเป็นเลขเจ็ดข้างบนอะใช่ไหมเออ
อ่า ไมตรีไมตรี
แล้วจบด้วยโดเด็กปะ
เก่งโอ้
ผ่านปสองมาได้ผ่านปสองมาได้
โอ้
โอเค
ปิดตาปะเนี่ย
มาถึงแล้วปิดตานิดนึงเชิญนะครับ
ร้อนมากเดี๋ยวคนอยู่ไหนเนี่ย
มาแล้ว
ร้อนมากไปเลยไปเดี๋ยวนี้ไปเลยไปเดินมาไปเลยสมัยอะไร
กันพามาเซอร์ไพรส์
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวให้ดอกไม้เหรอเฮ้ยไม่เอานะช่อใหญ่เลยเหรอเฮ้ยใหญ่จริงด้วย
ใหญ่มาก หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงตื่นเต้นตื่นเต้นเซอร์ไพรส์ริมถนนนี้เลยเหรอ
ใช่
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เฮ้ย
นี่
เพื่ออะไรอ่ะ
พามาที่นี่ร้านกาแฟพันธุ์ไทย
เฮ้ยอะไรอะเซอร์ไพรส์ แป๊บนึงนะเซอร์ไพรส์จริงนะจะยังไงจะลวงมาฆาตกรรมใช่ไหมถ้าไม่ติดกล่องไม้นะหลังหักนะหลังหักนะถ้าไม่เยียวยาจิตใจได้มากกว่านี้นะโดนแน่ๆเลยอุ้ยเดี๋ยวนะที่อยากจะบอกนี่คือเซอร์ไพรส์
พามาชิมเมนูใหม่ของที่นี่
รู้ได้ยังไงว่าอยากกินน่ะ
เมนูจานจี๊ดเขามีสามอย่างมีจี๊ดกาแฟใช่ไหมจี๊ดชาไทยแล้วก็จี๊ดปั่น
อ่ะฮะ นี่เหรอเมนูเซอร์ไพรส์เหรอถามจริง
ใช่เมนูเซอร์ไพรส์
ได้แล้วนี
อืมน่ี่
จันจี๊ดเดี๋ยวกินให้แบบปี๊ดเลยเดี๋ยว
ไหนชิมดูซิเป็นไง
อืม จี๊ดมาก
ปี๊ดไหม
ปี๊ดมากมันอมเปรี้ยวอมหวานมันสดชื่นอ่ะยาเป็นไงบ้าง
กลมกล่อมสดชื่นมากความเปรี้ยวความหวานความกลมกล่อมเนี่ยกำลังดีเพราะในส่วนอันเนี้ยของกาแฟเนี่ยเขาทำมาจากกาแฟอาราบิก้า
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะฮะ
ทำให้กลมกล่อมหอม
อ่า
นะผสมกันเนี่ยผสมกับส้มมะปี๊ดเนี่ยก็ทำให้กินแล้วสดชื่นสำหรับคนที่ชอบกินอเมริกาโน่เนี่ยจะรู้สึกแตกต่างชอบ
อ่า แตกต่างไหม มันยังไงบ้างมันยังไง
ความอร่อยแล้วก็นุ่ม
นุ่ม
แล้วก็ละมุน
เนาะ มันหอมมาเอาจริงๆนะทุกคนจะบอกว่าอันนี้ขอให้ลองเหอะจี๊ดชาไทย ว้าวว้าวแบบตะโกนมันดีอร่อยมาก พี่ยักษ์เต็มไปหมดนี่วัฟเฟิลวัฟเฟิล
อันนี้โคซอง
ชาไทย
ชาไทย
ไป โอ้ยฟินมากจะบอกนะทุกคนนะยิ่งกินขนมปงขนมปังหรือเมนูต่างๆในร้านเขามีเยอะมากแล้วจบด้วยเครื่องดื่มนะตระกูลจันจี๊ดนี่ฟินมากไม่อยากให้พลาดค่ะถึงสิบห้ามิถุนายนนี้นะคะสำหรับเมนูตระกูลจันจี๊ดไม่ว่าจะเป็น
จี๊ดกาแฟใช่ไหมจี๊ดปั่นแล้วก็จี๊ดชาไทย
อ่านี่ แล้วก็จี๊ดชาไทยนะคะเจอกันได้เลยนะคะเพราะอย่าลืมนะส้มมะปี๊ดของดีจากจันทบุรีนี่เขามีหนึ่งปีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง summer ธนพล
ซัมเมอร์
ไปเที่ยวทะลงทะเลอ่ะโหกินระหว่างทางสดชื่น
ก็ ว่างระหว่างทางได้
หรือนะถ้าใครอยู่บ้านนะสั่งแอปก็ได้แต่ถ้ามาเนี่ยคุณก็จะได้กินแบบเครื่องดื่มอาหารแบบว่าฟินๆ
อ่า บรรยากาศ บรรยากาศสบายๆไป
นะคะ แต่พร้อมเดี๋ยวไปเจอที่สนามยิงปืนดีกว่า
ก่อนไปเมื่อกี้บอกว่าชอบกิน
ก่อนไปไหน ส้มมะปี๊ด
ส้มปีชอบกินมากไหม
อ่ะ ที่สุดที่สุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สดสด
เพื่อพันธุ์ไทยต้องกินให้รู้ถึงวัตถุดิบต้นว่ามันหอมอร่อยขนาดไหน
วิสูง
อืม เอื้อมจันจี๊ด น้ำตาไหลเลยอืมงับพาไปด้วยมองไม่เห็นสนามยิงปืนเลยจันจี๊ด ธนาพรเปลี่ยนชุดแล้วนะคะตอนนี้เรามาอยู่กับพี่นิวและพี่ตั้มค่ะสวัสดี
ครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่พระเอกคู่ขวัญที่คำพรเลยนะบูด้วยกันมา
เรื่องอะไรบ้าง
ทำไมดูไม่อยากคู่ขวัญ
กำลังกำลังนึกอยู่ว่าเรื่องอะไรมากเพราะมันนานมากแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ นักสู้พันข้าวเหนียวไงพระเอกจะมีชื่อถ้าไม่แต่ว่าหมัดเคลี้ยงควายก็คือมาจากตอนที่อุ้มขึ้นไปแล้วเคลี้ยงเชียร์ออกไปอันนั้นแหละคือหมัดเคลี้ยงควายแต่วันนี้พี่นิวคือมาเปิดเป็นคลาส private นี้เลยคะ
ไม่ใช่แล้ว ตอนนี้เปิดเป็นแนะนำครับแนะนำการยิงปืนกับพี่ตั้มสองคนนะครับพี่ตั้มนี่ก็เป็นแบบ
ค่ะ ค่ะ
gunsmith ด้วยนะครับแล้วก็เป็นครูฝึกด้วย
โห
เป็นเบาหวานด้วยเป็นความดันด้วย
อุ้ยเป็นหลายอย่างเหมือนกันเนาะครบทุกอย่างจริงตอนนี้พี่แกะแผลแล้วนะคะ
ครบทุกอย่างเลยใช่
<laughs> วันนี้เราเราเรียนเป็นปืนแบบไหนนะคะพี่พี่
เป็นปืนพกครับอัตโนมัติขนาดเก้ามม
เริ่มเลยดีกว่าค่ะพี่
เริ่มเลย train บิ๊กผม
โอเค
train เชียร์แล้วมาแข่งกัน
โอเค
นี่
ต้องมีต่อรองนะ
นิดหน่อยไม่เป็นไรสู้
แฮนดี้แคปไปทางไหนพี่
ถ้าเราแม่นเราไม่ต้องกลัวหรอก
จะให้ใครล่ะฮะจะแม่นไม่แม่นเชียร์ก็เอาทั้งนั้นแหละ
ยืนครับยืนเราใช้ท่า combat stand นะครับเหมือน
ปลายเท้า
ยังไงคะ
ต่อยมวย
นะครับปลายเท้าชิด
เหมือนตอนต่อยมวยตอนตั้ง
เฮ้ยเหมือนต่อยมวย
อ่าเหมือนเราตั้งการ์ดชกมวย
การ์ดอะส่งตัวไว้
อ่ะ
มันจะมีแรงแบบเนี้ย
เราจะยืนโดยการชักขาหลังที่ถนัด
โอ้โห โอ้
ประมาณนี้ครับ
อ่า
นิ้วนี้คือนิ้วที่เหนี่ยวไกใช่ไหมครับเวลายิงอ่ะไม่ใช่แบบนี้แต่เป็นแบบนี้ ส่วนมือซ้ายนี่คือน้ำหนักของมือซ้าย
สบายดีเหมือนกันนะสบายดีเหมือนกันนะ
ใช่ง่ายไหม
โอ้ง่ายมาก
ชกชกมือขวาออกมาชกแรงๆเนี่ยแค่นี้เอง
เก็บปืน ชกออกไปหากำแพงจัดศูนย์ยิง โหสุดยอด
เตรียมเก็บปืนเข้าซอง พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อม เดี๋ยวให้ยิงสองนัด ครั้งละหนึ่งนัด
อ่ะ
ตั้งแม็กขึ้นครับ
หุยตื่นเต้นอะของจริง
วิธีการโหลด
วิธีการโหลดนะจับอย่างนี้นะจับแล้วกดและดัน
อะ ค่ะอุ้ยไหวไหมมือสั่นดูกลัวเหรอลูก
กลัวนิดหนึ่งนะกลัวนิดหนึ่งนะ
โอเคครั้งละหนึ่งนัดก่อนนะ ดีมากกำแพง
อุ้ย
ดีมาก
อุ้ย
นิ้วออก
กลับเถอะกลับเถอะ
แล้ว แล้วดู
ไปเถอะพี่
เฮ้ยไหนโชว์โชว์
สู้เขา
skill หน่อย
มาโด
เฮ้ยไม่แน่นะอาจจะเข้ารูเดียวกันก็ได้
มาโดเอ้ยกลับไปต่อยมวยเหมือนเดิมดีกว่าเอ้ย
โหลดลูกครับเอาปืนออกจากซอง ตบแรงๆขึ้นลำ ดีอยู่ในท่า
โอ้ท่าขึ้นลำธรรมัดทแมงมาก
roll ready ครับ shooter ready stand by up Unload ครับ
อร่อยครับ
ก็เดี๋ยวให้ยิงสองนัดแบบนี้แหละครับ แต่ใช้ Pro Timer จับ
มันจะเป็นเสียงแบบนี้ครับ
นิวมีกระสุนไหมนิวยิงให้เขาดูไหม
เออพี่นิวเออพี่นิวยิงให้ดูหน่อยอาจารย์อาจารย์
เออพี่นิว
อ๋อ จะดูว่าสองนัดใช้เวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเหรอ
แต่บาย สองจุดสองสี่
โอ้
นิวยิง สองจุดสองสี่ พวกเราจะยิงเท่าไหร่แล้วแต่
Shooter load and make ready ดี
พร้อมนะครับ
ครับ
โอ
Unload
้
สิบจุดสองเก้า
ของเชียร์สองนัด
พร้อมนะ
ผมครับ
ดี
ดี เวลาห้าห้าเจ็ด
เฮ้ยเร็วมาก
พอเข้าใจ
อ่า
พอเข้าใจ
โอเค เรามาแข่งกันจริงจังแล้วนะนี่คือถือว่าซ้อมนะ
แข่งกันเลย อ่านี่ซ้อมมา
อ่า
ซ้อมแล้ว แข่งกันแล้วดูดูเวลาก็คือมีแฮนดิแคปประมาณห้าวิ
เอาเหรอ
ห้าวิ
ครับ
ก็คือบิ๊กต่อให้เชียร์ประมาณห้าวิ
โอ้โห โอเคไหม
โอเค
ถ้าแพ้ทำอะไรดีกว่า
ไม่ อันนี้ให้ซ้อมเฉยๆไม่แข่ง
ไม่แข่ง
ให้ลองดู
อ๋อโอเค
ว่าพอเราเปลี่ยนจากเป้ากระดาษมายิงเป็นเป้าวงกลมแบบนี้ครับ
อ่า
ความกดดันมันเพิ่มขึ้น พอไม่โดนปุ๊บเราไม่รู้เลยว่ากระสุนมันหายไปไหน
โอ
อ่าอ่าอ่า
้
Are you ready? Stand by. โอเค กระสุนหมด
ลูกโป่งแตกถือว่าเก็บได้หมดเลยนะ
อ่า เก็บเป็นใส่ซอง
แตกตอนนั้นที่สอง
โอเค เวลา สองหนึ่งห้าสอง เยี่ยมมาก
ขอบคุณครับ
ทำนะคะ
Shooter are you ready?
No
โอเค
not ready
โอเคโหลดเลยครับ stand by
โอเค
โดนโหลูกโป่งแตกนัดแรกเลยอะ
อุ๊ยอันนี้ลั่น
เร็วไปเร็วไป
โอ้ไม่โดนเลย
If you finish, unload, slide forward, pull trigger, holster.
unload ใส่ปืนเข้าซอง
ไม่โดนเลยตัดคลิปแค่จานแรกแล้วจบเลยนะพอเลย
เออ
โอ้ยตื่นเต้นเลยอ่ะอันนี้ตื่นเต้นอันนี้ตื่นเต้นจริง
พักก่อนพักก่อนอันสุดท้ายแล้วนี้ อันนี้ตื่นเต้นกว่าเดิมอีก
ตื่นเต้นไหม เดี๋ยวจะตื่นเต้นกว่าเดิมอีก
ตื่นอันนี้ตื่นเต้นกว่าเดิมอีกเหรอคะ
อันนี้ตื่นเต้นสุดเลย
คืออะไรอ่ะ
ปกติชอนเรียกบิ๊กว่าอะไร
ที่ยักษ์
เขียนชื่อเลย
เล็งหัวเลย ที่ยักษ์ นี่
เดี๋ยวเขียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน
ที่ยักษ์คำพรนะ
อย่าที่ยักษ์คำพร
อ่ะเขียนตรงนี้ครับ
กลัวเขาจะยิงจนพุนไปหมดเลยอะเหมือนเก็บเก็บไว้เยอะอะ
เราจะจำลองสถานการณ์ว่าที่รักของเราเนี่ยถูกจับเป็นตัว
ค่ะ
อ๋อ
ประกันอันนี้โจรนะมีปืน ตัวประกันอยู่ข้างหน้า
อุ้ย
เป้ามันจะติดอยู่ลักษณะนี้นะครับ
อ่ะ
เรายิงเป้าที่มีปืน เป้านี้ห้ามโดนกระสุนเด็ดขาด ระหว่างเหตุการณ์ที่เรายิงเนี่ยเราจะมีเจรจาปล่อยตัวประกันด้วยนะ เชียร์เล่นเป็นตัวนี้
อ๋อ
เดี๋ยวพี่จะเล่นเป็นตัวนี้
อ๋อ
แล้วบิ๊กเป็นคนยิง
โอเค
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 แล้วเดี๋ยวก็มาสลับกัน ใครก่อนครับ
ก่อนที่จะใครก่อนเนี่ยแพ้ทำอะไรก่อน
คนแพ้ก็โดนทำตามคำสั่งคนชนะไง
เออคนชนะก็คิดเอาสิว่าจะทำอะไรมันเป็นเรื่องครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย
โอ๊ย คิดเยอะเลยอ่ะ
Shooter load and make ready. Shooter ready stand by up โอ้ยอย่าเข้ามานะเว้ย
เฮ้ยใจเย็นๆ
อย่าเข้ามานะเว้ย อย่า
ไปไหนอะ ไปไหน
สมาธิสมาธิ โอ้ย
โอ้พี่ยักษ์เป็นยังไงบ้างพลังมาเป็นพลังมาเป็น
Unload
เฮ้ยพี่ยักษ์พลังมาเป็น
ห้ามเลือดห้ามเลือด
พลังมาเป็นพี่ยักษ์
ห้ามเลือด
พี่ยักษ์
ห้ามเลือดห้ามเลือด
พี่ยักษ์ พลังมาเป็นตื่นขึ้นมาก่อน
นี่เข้านี่เลยนัดแรก
อะไร เฮ้ย
ได้โอเค
ดีมากเห็นไหมที่สองหลุดไปนิดเดียวสอง สองเซน
อ๋อ
แต่อันนี้ไม่ดีเลยอันนี้โดนตัวประกันเต็มๆ
จะทดสอบไหมว่าพลังมาปียังทำให้ตื่นอยู่หรือเปล่า
นี่โดนลงโทษแล้วนะ
เดี๋ยว
อ้าว
แต่ไม่รู้ว่าลงโทษอะไร
ลงโทษ
คือยอมรับบทลงโทษเพื่อให้เห็นอานุภาพพลังส้มมาปี
กลางเหมือนกัน
เฮ้ยเราหลบเราหลบ
อันนี้จะยากกว่า
Shooter load and make ready ครับ Shooter ready stand by up
ใจเย็น
อย่าเข้ามานะเว้ย
พี่ยักษ์พี่ยักษ์ช่วยด้วย
ใจเย็น
อย่าเข้ามานะเว้ย
พี่ยักษ์พี่ยักษ์อย่ายิง
ปล่อยเขา
อย่า
อย่ายิง
ยิงเลย
พี่ยักษ์อย่าพี่ยักษ์ใจเย็นพี่ยักษ์
ยิงมันเลย ยิงมันเลย
พี่ยักษ์หยุด
ยิง
พี่ยักษ์
หัว
โอ้โห
ดีครับ unload show clear
พี่ยักษ์ ไปก่อนแล้วนะพี่ยักษ์บ๊ายบายพี่ยักษ์ไปแล้ว
โหย perfect เลยอะ เยี่ยมหนึ่งสองสามไม่มีหักคะแนนเลยอะเต็มเลย
ขอบคุณครับ
เยี่ยมมาก
เนี่ยกางเกงมันเอวสูงไปอ่ะไม่ถนัด
พลังอะไรนะ
พลังส้มมาเปลี่ยนมือมันสั่นไงต้องไปซื้อเพิ่มไงถามจริงๆเลยนะช่วยเพราะว่าเออ
อ๋อ
inner อ่ะอยากช่วยที่อมพรจริงๆหรือว่าต้องการชัยชนะ
ช่วยจริงๆอยู่แล้ว
นี่เห็นไหมเขาแบบพระเอกมากเลยอะเราอะซัดเต็มๆเลยตัวประกันอะ
เอาเอานี่ไงเอาให้ไส้แตก
เข้าซี่โครงเลย
แต่ตอนนี้นะคนที่แบบ อยากลงโทษเหลือเกินเนี่ยเนี่ยยืนเม้มปากรออยู่แล้วนะยืนเม้มปากรออยู่แล้ว
เขาภูมิใจเขาภูมิใจ
พี่ตั้มคะเป็นไงคะลูกศิษย์วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ผมชอบลูกศิษย์ที่พูดน้อยๆยิงแม่นๆครับ
ไม่น่าถาม
ผมชอบลูกศิษย์พูดมากๆยิงไม่แม่นครับ เป็นสไตล์ของผมครับ
เอาจริงๆนะบางทีอาจารย์ก็เลือกลูกศิษย์ไม่ได้แต่อาจารย์ก็เลือกที่จะไปต่อ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ขอบคุณพี่นิ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่นิวครับ
วพี่ตั้มมากๆ
ครับ
ขอบคุณตั้ม
คือ
ครับ
ครับมากครับผม
พี่นิวพี่ตั้มค่ะถ้าอยากจะมาแบบเข้าคลาส private แบบเนี้ย
ครับ
ยังไงได้บ้างคะ
YouTube นะครับช่องมาคุยกันที่ผมกับนิวจะทดสอบปืนนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ครับงานหลักของเราก็คือทดสอบปืน
อืม
ที่ร้านอ่ะเขาจะให้เราเอามารีวิว
อ๋อ
ก็มารีวิวกันกับพี่ตั้ม
ปืนฉีดน้ำพูดดิปืนฉีดน้ำ
ฮะปืนฉีด
พูดสิปืนฉีดน้ำ
ปืนฉีดน้ำมีไหมพี่
ไม่เล่นเองด้วยนะ ไม่เล่นเองเขาทับถมไปเยอะ
นะครับ แล้วก็มีเพจโมเมนตัมนะครับตามชื่อนี้อ่า
โมเมนตัมตามชื่อนี้เลย
โมเมนตัมนี่จะเป็นแบบแนะนำการยิงปืนครับ
โมเมนตัมนะครับ
ค่ะ
สอนยิงปืนเรียนยิงปืนกับเรา
ครับ
โอเค
ได้ทั้งเป็น กลุ่มเป็น private ก็ได้นะครับก็ติดต่อมาที่ที่โมเมนตัมได้
อ่าฮะ แต่ถามพี่วงดีกว่าพี่วงชอบอะไรในเสน่ห์ของกีฬายิงปืน
ชอบชอบอยู่แล้วครับชอบยิงปืนชอบมากๆเลยชอบความรู้สึกของกระสุนเวลามันพุ่งตรงไปชนเป้าอ่ะมันดูแบบมุ่งมั่นไม่วอกแวก
ค่ะ อ่า
อยู่ที่ตัวเรากับเป้าแล้วก็อุปกรณ์
ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยรู้สึกสนุกมากแล้ว
ครับ
ครับ
มีโอกาสเดี๋ยวจะขออนุญาตมาเป็นลูก
ครับ
ครับผม
ศิษย์อีกครั้งหนึ่ง
อ่าครับยินดีครับ
รอบหน้าให้เขาอยู่ทีมตัวเองไหมล่ะ ลองดูไหมล่ะ
<laughs> อ่าได้ได้
<laughs> ได้ค่ะโอเคขอบคุณพี่ๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอเค คร
ขอบคุณครับ
ขอบัคุณค่ะ
บขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะแต่สำหรับรายการของเรา
ขอบคุณครับ
ครับผม
ที่ยักษ์ฝากเร็วฝาก
Cheer Up Channel
อ่า
รายการที่รักเอ้ย ของเราสองคนใช่ไหมครับ
ใช่อ่ะ ฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอที่ยักษ์เอ้ยได้ใหม่ใน อี พี หน้าเนาะ
ครับผม
วันนี้สี่คนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยเหนื่อยอ่ะร้อนอ่ะอยากกินน้ำอ่ะ
ตรงนี้ยังไม่ได้เก็บเลย น้ำสดชื่น
ชี้นิ้วสั่ง บทที่เตรียมกันไว้อ่ะก็คือแบบว่ากินไม่ได้เป็นคนแพ้แต่พอเดินมาแบบว่า
มีปืนอยู่อะ
อันนี้มันเป็นแบบภาพไงทางภาพถ้าเกิดชีวิตจริงขึ้นมาเนี่ยน่าจะยิงนี่แหละ
จริงๆต้องเล็งผิดนะ
ฮะ
เล็งผิดมือมันสะบัดไปทางขวา อ่าน้ำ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 สดชื่นสดชื่น